เนี่ยจะทำมะยมดองนะจ๊ะไอ้มะยมเชื่อม เมื่อวานที่เราเก็บอะจ้ะ ขั้นแรกก็ มะยม โลหนึ่งเรา ใส่น้ำตาลทรายแดง2 ขีด อันนี้ไม่ได้ ทำให้ดูค่ะ เพราะว่ามันลืมไปมันรีบ มะยมโลหนึ่งใส่น้ำตาลทรายแดง7 ขีด ตาลทรายแดง7 ขีด มะยมก็เอาไปแช่น้ำเกลือ1 คืนค่ะ เกลือก็ใส่ ให้เค็มนิดนึง ออกเค็มอะค่ะ แช่ไว้คืนนึง แล้วเราก็มาสงออก สงออกก็มาใส่น้ำปูนนะคะ แช่น้ำปูนกินหมากไปอีกประมาณ2-3 ชั่วโมงก็ได้ค่ะ แล้วก็มาล้างน้ำ ล้างน้ำเสร็จแล้วเราก็ สงออกผึ่งให้น้ำมันสะเด็ด แล้วเราก็เอาใส่กระทะ ใส่กระทะเราก็เอาน้ำตาลใส่เลยค่ะ ไม่ต้องใส่น้ำ ขั้นแรกเราก็คนก่อนนะคะ คนให้น้ำตาลมันละลายเป็นน้ำเลย ไม่งั้นมันจะไหม้ เนี่ยจ้ะ อันนี้ก็จะออกไหม้ๆนิดๆ คนช้ามันก็เลยออกไหม้นิดนึงแต่ตอนนี้ก็ได้แล้วค่ะเนี่ย สีประมาณนี้ได้แล้วค่ะ เนี่ยค่ะ สีประมาณนี้ได้แล้วค่ะ พอมันหายเป็นฟองเนี่ย สีออกส้มนี้เราก็ได้แล้วค่ะ พอแล้วเราจะไปผึ่งแล้วค่ะ เอาไปกรองเอาแต่น้ำมันนะคะ เนี่ยจ้ะ เนี่ยจ้ะ กรองเอาแต่น้ำมันแล้วผึ่งให้มันเย็น พอมันเย็นแล้วเราก็จะเอาใส่ โหลเก็บไว้กินนะคะ แต่เราเอาออกแล้วน้ำมันในนี้เราก็เก็บไว้ได้นะคะ อันนี้เราจะเก็บใส่ขวดไปแล้วเราจะไปใส่น้ำแข็งค่ะ กินกับน้ำแข็งก็อร่อยนะคะ อากาศร้อนๆ เป็นน้ำมะยมจ้ะ ก็ใช้ได้เหมือนกัน อันนี้มะยม2 โลค่ะ มะยม2 โล
โลครึ่ง
อ๋อโลครึ่ง นึกว่า2 โล มะยมโลครึ่งนะคะ เดี๋ยวเที่ยวหน้าเราจะมาทำให้ดูเต็มสูตรเลยนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง แต่อันนี้ลืมค่ะ รีบไปหน่อย โทษที เดี๋ยวเราจะมาลงให้ดูอีกรอบนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ